แนลเหรอลูก
นี่แม่สุดนี่แม่
มาเต้นให้ยายดูเต้นให้ทวดดูหน่อยเต้นดึงดึงเต้นดึงดึงเต้นดึงดึงเต้น
ดึง
เอาโตเต้นหน่อยตึ้งดึงดึงตึ้งดึงดึงดึง
อันนี้ผู้ใดเอาชุดอันนี้มาให้นี่ฮะ
เต้นดึงเต้นดึง
จะไม่
อ๋อโทรศัพท์เหรอคะ
ไอ้ไก่กับมานี่ไอ้ไก่กับอยากบ่มีแต่บ่เห็นเนาะ
อ๋อไม่เลยเหรอลูกไม่ได้ไม่เลยเหรอลูกเอาจ้าทวดได้ยังจ้าทวดได้ยังจ้า
เว้าเป็นหรือเนาะ
บอกเห็นแล้ว
อืม
บอกเห็นแล้ว
อืม
แม่เหรอ
เว้าเป็นแล้ว
แม่แอนแม่แอน
แอนบีมไม่ใช่หวังถึงเนี้ยไปบิน
แม่แอน
เนี้ยไป
บัว
อยู่ไหน
ไม่ใช่เติมหรอ
บีม
คาร์บอนนั่น
ไป
ไปไปขอไปวัดมาก่อนขอ
ไปโลดไปโลดไปโลดไปไปเฮ็ดไปนั่นก็เลี้ยวไป ไปจะไปหาหลายคนหลายคน
เอาตามนั่นเด้อพี่น้องขนาดว่าอัน
โอ้ยกะฮักทุกคนน่ะนางว่าไปซื้อนี่แหละ ไปด้วย อีพุทธมันมามันบ่ไปน้ำไอ้ตีน้ำน้องตี
บ่ บ่ว่าพุทธว่าผิดนี่ว่าหนูนี่ต้องการหนูนี่
ไปไปไป ไปรถถูไปสองคน
ย้ายไป
อีบีมมันก็ไปน้ำน้องไอ้บีม
ย้ายไปน้ำ ไม่ย้ายไป
เนี่ย คอย ได้มืด เข้ามานี่ต้องการมาเอาเจ้าผู้เดียว ว่าได้เอาผู้ใดถ้าเจ้าว่าไปก็บ่เป็นหยัง
ผมก็ผิดอย่างแม่
เออเอาไปก็บ่เป็นหยัง มาละ เอาไปวันนี้
ไปไป เร็ว ไม่จะไปแล้วนะ
ไปวัดได้หลาไป แต่ว่าหมาหลวงพ่อนี่ เออ หมาหลวงพ่อกัดคนดิ บอกเราเถอะเป็นเด้อ
ได้ว่ากัดไปถึงหมดนี่
เอา กัดก็ตูมแบบไหม
นี่จะดอกหมาดำนี่หมาแดงเลยหัน
หมาแดงสิ มันดิเพชรคนนี้ คนเห็นมือนี่ก็มีเลยดิ
เอ๊ะจะมองมีรอกับว่าไม่มาคนเดียวสามสี่โมงนี่ล่ะ โอ้ย ไปไป ไปไปไปเร็วไป
ไม่
นั่นแหละว่าสิบ่ให้เห็นได้มั้ง
เสียอย่างมางามเถอะ เอ้ย
ป้าแป๊บแป๊ บแป๊บแป๊บ
คนซ้อนทั้งหลังเนี่ยอันกัน ทั้งหลังคนเนี่ย
มานี่
จักโมงแล้ว
มานี่
สะจากโมงบ่ สามโมงแล้วบ่ ปลาลาป้าขึ้นไปวัดป้า ความหมายเฮาพังทลายอีกแล้ว เฮาบ่เป็นตะขึ้นฮอดจะค้ำมานี่
ไปเลย
ตัดรถตาตัดรถ
ให้เขา ให้เขาเรียนอยู่นี่เป็นกัน
โว้ย เล่นจังได
แม่ ดูนี่ดูนี่
สองโมงห้าสิบแปดนะ
เอาเต
ไปลูกหลานไปวัดไป
มามา
งามแก่
มา มา
ยายเวียมไปเบิ้งเอาน้ำน้องเอาน้องยายเวียมไป
บอบอบอไม่ไป
ไปไปมามา
ไปเองขอไปเอง
ไปลูกมา